ศิลปินของเรานะครับ
สามสายครับ บาคู จูนสายจูนสาย
อ๋อจูนสายจูนสาย
กูเล่นไม่เป็นหรอกจริงๆอะ
เอ้า แล้วบอกว่าเคยเล่นตั้งแต่ป .4
กูเคยเล่นป .4 พอป .5 ปุ๊บกูเลิกเล่นปุ๊บ
ทำไมวะ
นะพี่ขอลองหน่อย
เกลียด
เอาคือเกียรติ
เดี๋ยวสิ
แป๊ก ขอฟัง
ผมขอลอง
ปิ๊กหายปิ๊กหาย
กับสิ่งที่ผมไม่ได้ลองมาตั้งแต่ประมาณอนุบาล2
มันนานอย่างวะ
อนุบาล2นี่แม่งแก่กว่ากูอีก
นี่แหละครับ ศิลปินของเรา
เดี๋ยวนะพี่ขอลอง